คนสุดท้าย Men's Health Guys Challenge สองพันสิบสี่
ค่ะ
แล้ว วันนี้นะฮะศิลปินดารามาร่วมงานมากมายเซเลบริตี้นะฮะรวมถึงแบบว่าหลายๆคนที่มาให้กำลังใจ
ค่ะ ซึ่งวันนี้แน่นอนเลยนอกจากศิลปินดาราที่เราชื่นชอบแล้วนะคะแล้วก็มาเชียร์ด้วยหนุ่มๆ Men's Health ทั้ง สิบห้า คนวันนี้จะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ตำแหน่งวันนี้นะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะตอนนี้เรายังสามารถที่จะโหวตให้เป็น popular vote ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะแต่ละคนนะคะอย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ปิดโหวตรีบๆโหวตเลยค่ะ
ใครเชียร์ใครคุณสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะโดยการพิมพ์ เอ็ม เอช ตามด้วยหมายเลข เอ็ม เอช ที่คุณชื่นชอบนะฮะโดยไม่ต้องเว้นวรรคส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดศูนย์หกศูนย์สองเจ็ด นะฮะ
ใช่แล้วค่ะจะมีหนึ่งคนที่ที่เป็น popular vote ในวันนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ปิดรับโหวตนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆเลยค่ะ
ใช่แล้วฮะ
ซึ่งวันนี้นี่แน่นอนเลยวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์มากมายเลยนะคะมาคอยให้ทุกคนได้ดูกันด้วย
ครับ ทำไมมีเสียงกรี๊ดอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อมาแล้ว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 ฮะเริ่มทยอยกันมาแล้ว
นั่นไงมาแล้วไงเอ อ ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าทุกคนมากันมาข้างหลังเวทีเยอะจริงๆใช่ฮะ
แน่นมาก ผู้ชายก็แน่นมาก
และหนุ่มๆ Men's Health ก็หมดพร้อมมากๆแล้วฟิตกันแบบสุดตัวเลย
เมื่อกี้เข้าไปถึงเห็นถอดเสื้อถอดแสงซิทอัพอยู่พี่พูดตรงๆเลยนะ
ว่าทำไม
กลัวมากเลยอ่ะ
หนูกลัวอะไรคะหนู
กลัวคนเดียว
กลัวอะไรยังไง
กลัวซิกแพค
เหรอฮะ
ก็เลยไม่รู้ทำยังไง
ทำยังไงดี
เอามือลูบ
นี่พี่ก็พูดเลยว่าพี่เห็นไม่ได้เลย
ถ้าพี่เห็นแล้วพี่จะกรี๊ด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 รอ